แม้ว่าหลายฝ่ายจะร่วมกันขับเคลื่อนรณรงค์ให้ความรู้ถึงพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้า แต่ว่าสถานการณ์นักสูบหน้าใหม่ การจับกุมผู้ที่จำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าก็ยังเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ คนที่ทำงานขับเคลื่อนด้านนี้ก็บอกว่ากฎหมายที่บังคับใช้อยู่ในเวลานี้มีถึง 4 ฉบับด้วยกัน แยกส่วนการบังคับใช้กันไปทำให้ไม่เข้มงวดค่ะ ดังนั้นเสนอว่าควรจะออกเป็นกฎกระทรวงหรือว่ากฎหมายลูก เพื่อเร่งแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะ บุหรี่ไฟฟ้ารูปแบบการ์ตูนต่างๆค่ะที่ถูกจัดแสดงภายในงานเสวนาบุหรี่ไฟฟ้าฆ่าเยาวชนไทย อย่าปล่อยให้ฆาตกรลอยนวล ผู้ที่ขับเคลื่อนป้องกันเฝ้าระวังบุหรี่ไฟฟ้าในกลุ่มเด็กเยาวชนบอกว่าการออกแบบลักษณะนี้เป็นกลยุทธ์การตลาด หลอกล่อให้เด็กและเยาวชนเข้าถึงบุหรี่ไฟฟ้าง่ายขึ้น ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขบอกด้วยว่าอีกปัญหาที่พบนอกจากเรื่องการตลาดของบริษัทบุหรี่ไฟฟ้าการแยกส่วนบังคับใช้กฎหมายที่ขณะนี้มี 4 ฉบับในการควบคุมบุหรี่ไฟฟ้า ก็คือประกาศกระทรวงพาณิชย์ ศุลกากร สคบ และพรบควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ นั่นทำให้การบังคับใช้ไม่เข้มงวดค่ะ จึงเสนอให้มีกฎกระทรวงเพิ่มเติม ซึ่งเชื่อว่าจะทำให้ช่วยเร่งแก้ไขปัญหา ให้สถานการณ์ผู้ครอบครองผู้จำหน่ายนำเข้าผู้สูบบุหรี่ไฟฟ้าลดลงได้ค่ะ
ให้กระทรวงที่เกี่ยวข้องยกตัวอย่างเช่นณขณะนี้เนี่ยทางกระทรวงศึกษาธิการเองบอกว่า คุณครูไม่สามารถที่จะยึดตัวบุหรี่ไฟฟ้าทั้งหลายทั้งปวงได้เนี่ยก็ให้ทางกระทรวงเนี่ยออก กฎกระทรวงออกมานะครับเพื่อบังคับให้เป็นไปตามอำนาจของทางกระทรวงศึกษาอันนี้ก็ดำเนินการไปในส่วนที่ตัวเองตอนนี้รับผิดชอบอยู่
มันผิดกฎหมายอยู่แล้วในแง่ของการมีไว้เพื่อขายเนี่ยแล้วก็มันก็ปรากฏเกลอกันทั่วไปว่ามันมีการขายนะครับเพราะฉะนั้นผมจึงคิดว่ามาตรการที่เร่งด่วนเร่งรัดและทำได้ทันทีในวันนี้เนี่ยคือมาตรการเชิงบริหารของนายกรัฐมนตรีนะครับหรือของคณะรัฐมนตรีก็ยังได้นะครับเพราะมองเห็นว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาใหญ่หลวงที่ไปกระทบถึงเด็กและเยาวชนแล้วลงลึกมากนะครับเพราะฉะนั้นช้ากว่านี้เนี่ยช้ากว่านี้ผมอยากจะกราบเรียนว่าท่านที่อยู่ในอำนาจอาจจะเสียใจในอนาคตว่าทำไมเราไม่ใช้อำนาจนี้ในวันที่เรามีอำนาจทำได้เพื่อจะระงับยับยั้งปัญหานี้ไม่ให้มันลงลึกไปมากกว่านี้นะครับ
ด้านนายแพทย์สุเทพเพชรมากเลขาธิการคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสช.บอกว่าจากปัญหาการแพร่ระบาดของบุหรี่ไฟฟ้าจึงแต่งตั้งคณะกรรมการพัฒนานโยบายสาธารณะประเด็นการควบคุมบุหรี่ไฟฟ้าครับตั้งขึ้นมาเพื่อฟังความคิดเห็นจากภาคีเครือข่ายนะครับแล้วก็จะร่างข้อเสนอเชิงนโยบายออกมาครับเช่นเฝ้าระวังการใช้บุหรี่ไฟฟ้าผ่านสื่อเสนอให้รัฐบาลคงนโยบายห้ามนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็มีแนวทางปฏิบัติให้กับผู้ให้บริการธุรกิจแพลตฟอร์มออนไลน์ธุรกิจขนส่งครับ
ผ่านคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติก็จะเสนอคณะรัฐมนตรีเพราะตอนนี้ก็ทาง ท่านสุริยะก็ได้เสนอเรื่องนะครับ ต่อคณะรัฐมนตรีนะครับรอบรรจุวาระแล้วก็มีรายละเอียดมีอะไรต่างๆอยู่ครบถ้วนครับ
นายแพทย์ชัยนันท์สิทธิบุตรผู้อำนวยการกองงานคณะกรรมการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบกรมควบคุมโรคระบุค่ะว่าจากการสำรวจการบริโภคผลิตภัณฑ์ยาสูบในเยาวชนล่าสุดปี 2565 แนวโน้มการสูบบุหรี่ไฟฟ้าของเยาวชนไทยเพิ่มขึ้น 5.3 เท่าซึ่งถือว่าเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดและพบว่าเพศหญิงสูบบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นกว่า 7.9 เท่าเฉลี่ยร้อยละ 15 ค่ะ